วัตถุประสงค์ในการตั้งโรงเรียนหรือการให้การศึกษาแก่เยาวชนของชาติ คือการให้นักเรียนมีความสมบูรณ์ ไม่บกพร่องพิการ ทั้งร่างกาย ความคิด จิตใจ และคุณธรรม ให้นักเรียนมีความรู้ที่ถูกต้อง แม่นยำ พร้อมทั้งความสามารถที่จะนำความรู้ ความคิดไปปฏิบัติใช้งานได้ด้วยตนเอง ได้จริงด้วย พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โรงเรียนบ้านโคราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 15 ตำบลรางหวาย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 98 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคราช คือ นางสาวพิมพิชชา บุญสืบสันติ Best Practice โครงการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวพิมพิชชา บุญสืบสันติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคราช ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการบริหารจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
วิวปุ๋ย
โดยการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ
ตาบ้านโคราชมาดูกันเลย
Active Learning
เพน
โดยใช้เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมในชุมชน
ตายแล้วพี่ ทำไมไม่เปลี่ยนมาลองใช้ปุ๋ยตาบ้านโคราชดูล่ะ
เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เกิดคุณภาพสูงสุด มีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่ดีงาม โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมในชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ 21 ขั้นตอนและกระบวนการดำเนินงาน 1. ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับคณะครูและบุคลากรในโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ 21 2. เข้าร่วมโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 หลักสูตรการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ของครูแพรพลอยพรหมชนะ ครูณัฐพงษ์ปนติ๊บ และครูสราวุธทองดี และเข้าร่วมโครงการ การพัฒนาห้องเรียน Active Learning ของผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านโคราช 3. การส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูนำองค์ความรู้ที่ได้ มาออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใช้ทั้งระบบคือต้นจามจุรี ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน และใช้สื่อเทคโนโลยีและสื่อช่วยในการจัดการเรียนรู้ 4. นำแผนการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว เข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนต่อผู้เรียนแต่ละระดับชั้น 5. รับการนิเทศติดตามจากศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 6. การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ถึงผลที่เกิดขึ้น รวมถึงปัญหาและอุปสรรค และแนวทางในการแก้ปัญหา เพื่อปรับปรุงพัฒนา จากการขยายผลข้างต้น ทำให้เพื่อนครูนำความรู้ที่ได้รับ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 7. การขยายผลให้แก่คณะครูโรงเรียนในเขตพื้นที่ โดยการเป็นวิทยากรให้ความรู้ของครูสราวุธทองดี ในการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 8. การเผยแพร่ผลงานการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ของครูสราวุธทองดี ในงานเปิดบ้านห้องเรียนต้นแบบ Active Learning ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ. คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ 21 คือ 3R8C โดยสอดแทรกกิจกรรมทักษะต่างๆในบทเรียน ได้แก่ทักษะการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น รวมถึงทักษะการคิดวิเคราะห์ อย่างมีวิจารณญาณ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การใช้กระบวนการจัดการความรู้ Knowledge Management ในสถานศึกษา โดยการกำหนดให้นักเรียนทุกระดับชั้น เรียนรู้เรื่องต้นจามจุรี ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน โดยนักเรียนทุกคนได้ศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับต้นจามจุรีอย่างเป็นระบบ โดยในแต่ละระดับชั้นจะมีองค์ความรู้เรื่องต้นจามจุรีแตกต่างกัน ตามความเหมาะสมของช่วงวัย โดยการเชิญวิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอพนมทวน มาให้ความรู้ให้กับนักเรียน โดยเฉพาะเรื่องการทำปุ๋ยหมักจากใบจามจุรี เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพของตนเองได้ การดำเนินงานดังกล่าว ก่อให้เกิด Best Practice และองค์ความรู้ร่วมกันของโรงเรียน และผลิตภัณฑ์ปุ๋ยจากใบก้ามปู จากการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ ส่งผลให้ได้รับการพัฒนา และนำองค์ความรู้ที่ได้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดสู่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด จากการพัฒนาดังกล่าว ส่งผลให้ผู้ปกครองทุกคนเห็นถึงศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ ให้ความไว้วางใจ และเกิดความเชื่อมั่น ในการส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียนในโรงเรียนบ้านโคราช อย่างต่อเนื่องเสมอมา